สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาค่ำ NBT ค่ำนี้อยู่กับตูนวรัตน์และคุณกีตาร์นพกุลนะครับสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียทุ่มกว่า
ค่ะ
70 ล้านบาทครับ เปิด AVC House แห่งใหม่แบบถาวรในประเทศไทยครับ
ค่ะ
นายรามอนซูซาร่าประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียหรือว่า AVC นะครับเป็นประธานเปิด AVC House ซึ่งก็เป็นที่ทำการแห่งใหม่นะครับอยู่บริเวณเขตสะพานสูงกรุงเทพและมีมิสเตอร์ฟาบิโอ อาเซเวโดประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติมีคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเรืออากาศโทชันฤทธิ์วงศ์ประเสริฐรองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพของสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยรวมถึงนายธนาชัยประสิทธิ์รองประธานและเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกเข้าร่วมในงานนะครับซึ่งนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลก็บอกว่าสิ่งนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจว่า AVC เนี่ยได้มาตั้งอยู่ที่ไทยอย่างถาวรมาจากการผลักดันของบุคลากรไทยนะครับซึ่งภาพรวมไทยตอนนี้ถือว่าเป็นศูนย์กลางวอลเลย์บอลในภูมิภาคเอเชียแล้วและเชื่อว่าจากการมีศูนย์แห่งนี้มาตั้งแบบถาวรเนี่ยก็จะทำให้การประสานงานต่างๆเป็นไปด้วยความราบรื่นครับ
ใจแล้วก็ภาคภูมิใจรวมตลอดทั้งก็คิดว่าเป็นความ ภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับโดยเฉพาะแฟนกีฬาวอลเลย์บอลว่าอย่างน้อยสำนักงาน สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียก็ยังคงอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็อยู่อย่าง มั่นคงแล้วก็เราก็คิดว่าอย่างยั่งยืนด้วยนะครับเพราะว่าเราก็ได้รับการยอมรับสถานที่ที่นี่ก็โอ่โถงในขณะเดียวกันในส่วนของภาพรวมเนี่ยประเทศเราก็อยู่ศูนย์กลางของประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้นะครับ ในภูมิภาคเอเชียเราทุกประเทศก็พอใจนะครับแล้วมาเมืองไทยเราก็ได้รับการต้อนรับดูแลเป็นอย่างดีก็เป็นเสน่ห์อีกเสน่ห์หนึ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เขายอมรับประเทศไทยเราแล้วก็ให้ตั้งสำนักงานอยู่ที่นี่อย่างถาวรครับก็ขอแสดงความยินดีกับทางสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียด้วยนะครับที่ได้มีสำนักงานอย่างเป็นทางการและก็ต้องขอบคุณแทนสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับได้ให้ใช้สำนักงานชั่วคราวอยู่ที่อาคาร เฉลิมพระเกียรติมาเป็นระยะเวลา10 กว่าปีแล้วนะครับจนกระทั่งเราสามารถเอามาเป็นมีสถานที่ของตัวเองที่นี่ครับ
AVC House ตั้งอยู่บนพื้นที่ 2 ไร่สร้างด้วยงบประมาณกว่า 70 ล้านบาทด้วยกันนะครับและจะใช้เป็นที่ทำการของสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียอย่างเป็นทางการเพื่อแสดงถึงความก้าวหน้าในการพัฒนาวงการวอลเลย์บอลทุกมิติครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬาอาชีพเพื่อความเป็นเลิศสนับสนุนและพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลในภูมิภาคเอเชียอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ก็ถือเป็นเรื่องดีนะคะที่ศูนย์กลางของวอลเลย์บอลเอเชียเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศไทยอย่างที่บอกว่าเรื่องของการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ศูนย์กลางของประเทศไทยนั่นเองนะคะถูกต้องค่ะ
ครับ ง่ายขึ้น flow ขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์กับวอลเลย์บอลไทยมากขึ้นแน่นอน